หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารจ่าดาวเหนือตอน ลาดตระเวนระยะไกล ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิมซากัส ตอนที่เจ็ด ขบวนเดินของชุดปฏิบัติการต้องหยุดลงเมื่อมีการติดต่อสื่อสารกับหน่วยอื่นเรียบร้อยแล้วพันตรีโรเจอร์เก็บวิทยุเข้าซอกอกเดินไปหาจ่าดาวเหนือด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความฉงน นอสตาคุณแน่ใจนะว่าจะรับงานนี้อย่างไม่มีเงื่อนไข จ่าดาวเหนือยังอยู่ในอาการเดิมด้วยรอยยิ้มที่ไม่มีความหมายบนใบหน้าลูกน้องหลายคนที่พอจะจับใจความเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้บ้างต้องมองหน้าคนทั้งสองสลับกันไปมาจ้องอยู่ที่หัวหน้าชุดนานกว่าเพราะที่นั่นจะมีคำตอบที่เขาสงสัยกระนั้นยังไม่พบวี่แววหรืออะไรว่าคือเหตุผลของหัวหน้าชุดที่รับงานนี้นอกจากบุหรี่มวนนั้นจะถูกอัดครั้งแล้วครั้งเล่าไอ้นบสะกิดไอ้เชษให้ดูมาดความชาเย็นของหัวหน้าชุดยังกึ่งขันกึ่งหมั่นไส้คิดอยู่ว่าถ้าเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันคงต้องว่าให้เสียหายไปข้างหนึ่งแน่แต่นี่คือหัวหน้าชุดที่พวกตนเคารพรักทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าอาการนี้คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเองพวกตนนั้นต่างหากที่ใจร้อนไม่เข้าเรื่องงานนี้ไอ้เปียกดูจะซึ้งกว่าใครๆเพราะความที่มันไม่ค่อยเก็บความรู้สึกกระทั่งถูกหัวหน้าชุดอำหน้าแหกหน้าฉีกมานับครั้งไม่ถ้วนคราวนี้มันเลยได้แต่หัวเราะที่หัวเราะก็เพราะขำในอาการอยากรู้อยากเห็นของคนบางคนกับขันในมาดที่เย็นยิ่งกว่าน้ำแข็งของคนที่เป็นหัวหน้ากระทั่งพันตรีโรเจอร์เดินเข้ามาจะถึงตัวอยู่แล้วจ่าดาวเหนือก็ยังไม่มีคำตอบ นอสตา ผมถามคุณว่าคิดยังไงถึงรับงานนี้พันตรีโรเจอร์ต้องถามซ้ำเมื่อเห็นว่าจ่าดาวเหนือยังไม่ละความสนใจจากกล้องส่องทางไกลกับภาพภูมิประเทศในระยะสิบกิโลเมตรข้างหน้านั้นไม่มีใครรู้ว่าแกกำลังสนใจอะไร งานอะไรเหรอครับเมเจอร์คนที่ถูกถามตอบมาโดยไม่ทันหันหน้ามามองจึงไม่เห็นว่าคนถามมีสีหน้ายุ่งเหยิงมากขึ้นทุกที เอ้า ก็งานที่คุณบอกให้ผมรับไปเลยนั่นน่ะมันไม่ใช่งานเหรอนอสตา อันนั้นผมทราบครับแต่ผมยังไม่เห็นเลยว่างานมันอยู่ตรงไหนของคำนั้น คราวนี้คนที่คิดว่าตนตอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนตามคำถามแล้วแต่คนถามกลับงงหนักขึ้นไปอีกเมื่อคิดว่านี่เป็นการตอบคำถามแบบโยกโยพันตรีโรเจอร์คิดอะไรไม่ออกจริงๆแม้แต่จะตั้งคำถามต่อไปก็เลยนั่งแหมะลงบนโขดหินใกล้ๆจ่าดาวเหนือนั่นเองเสียงจ่ายุทธพงศ์ดังมา งานอะไรครับเมเจอร์ อ๋อยุทธพงศ์ก็คือพันเอกนอร์แมนน่ะเขามอบงานทำลายขบวนยานยนต์ของเวียดนามเหนือให้กับเราอีกก็ไม่เห็นแปลกอะไรนี่ครับไม่แปลกยังไงในเมื่อที่เนี่ยมันเป็นงานนอกเหนือภารกิจที่ตกลงกันไว้พวกเล่นมาออกคำสั่งออกกลางทางแบบนี้เราก็แย่สิใช่ไหมยุทธพงศ์ แย่ยังไงครับแย่ยังไงคุณไม่น่าถามเงินนะสิเรื่องแบบนี้มันเสี่ยงไม่ใช่น้อยมันควรมีอัตราจ่ายต่างหากจากภารกิจที่ตกลงกันไว้ใช่ไหมเล่า แต่จ่ายุทธพงศ์กลับงงหนักเข้าไปอีกความเข้าใจของเขาเองนั้นคือว่าไม่เห็นจะยุ่งยากอะไรเลยกับอีกแค่ทำลายขบวนยานยนต์ทำลายเสร็จก็ถอนตัวหลบหลีกหลีกหนีไปก็สิ้นเรื่องเพราะฉะนั้นงานนี้ถ้าบก.จะสั่งการเพิ่มเติมก็ย่อมมีสิทธิ์เลยหันไปถามจ่าดาวเหนืออีกครั้งพี่ว่าไงครับ เออก็อย่างเมเจอร์ว่านั่นหรอวะ อะไรวะ คราวนี้ไม่ใช่จ่ายุทธพงศ์คนเดียวที่งงคนอื่นเลยพลอยบ่นพึมพำงงไปด้วยเมื่อเห็นว่าพันตรีโรเจอร์จะต้องพูดเรื่องเงินกันเป็นกรณีพิเศษแล้วทำไมจึงตอบไปว่ารับงานนี้โดยง่ายดายแบบนั้นคำตอบสองคำนี้ดูจะขัดแย้งกันในแง่ของเหตุและผลเสียแล้วจ่าดาวเหนือละสายตาจากกล้องส่องทางไกลหันมาเผชิญหน้ากับบรรดาคนขี้สงสัยใบหน้าที่ยังยิ้มแย้มแจ่มใสบ่งบอกถึงอารมณ์ดีไอ้เปียกคนที่รู้แก่ใจดีที่สุดถึงกับหัวเราะลั่น <laughs> ญาติมึงเสียไว้เปียกญาติมึงหนีชาติมา ไอ้เปียกตอบไอ้ชาติกลับไปขณะที่จ่าดาวเหนือยังเหลือลูกเล่นต่อไปอีกจึงหันมาหาไอ้เปียก ชาติอะไรของมึงไว้เปียกกูไม่รู้เรื่องเลยชาติมาชาติมาก็ชาติหมาไอ้พี่ไอ้ชาติไม่ตอบนอกจากมองค้อนไอ้เปียกมันไม่สนใจเรื่องนี้นอกจากเรื่องที่พันตรีโรเจอร์กับจ่ายุทธพงศ์ถามค้างไว้ก็เลยสงบปากสงบคำเพื่อจะฟังคำตอบจากคนเป็นหัวหน้าชุด จ่าดาวเหนือต้องหัวเราะค้างคนเดียวเพราะไม่มีใครขำไปด้วยกับตลกเก่าๆอันนั้นทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าคนเหล่านี้คิดอย่างไรกับตนแต่ก็อดแกล้งเงียบเฉยเสียมิได้นับเป็นความพอใจส่วนตัวอย่างหนึ่งที่สร้างความหงุดหงิดให้กับคนอื่นได้กระทั่งต้องแพ้ภัยตัวเองด้วยเสียงหัวเราะที่ค่อยๆลดลงท่ามกลางสายตาทุกคนที่จ้องมาแล้วหันมาทางพันตรีโรเจอร์ อย่างที่ผมว่าแหละครับเมเจอร์คือไม่มีงานพิเศษอะไรเลย เอ้า ก็งานทำลายขบวนยานยนต์นั่นไงเรามีคนแค่นี้คุณจะหาญกล้าเข้าไปถล่มมันเชียวเหรอผมว่าจะเสี่ยงไปหน่อยนะนอสตาเอาละเมเจอร์พวกเราเข้าใจผิดกันหมดเลยผมฟังอยู่แล้วผมก็เข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรงั้นคุณอธิบายมาหน่อยสิว่ามันเป็นอะไรได้ครับเมเจอร์เอางี้งานพิสูจน์ทราบขบวนยานยนต์ขบวนนี้มันไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่แล้วก็ไม่ยุ่งยากอะไรเพราะเส้นทางที่ว่าเรามีแผนจะใช้มันอยู่แล้วเราจะยึดเส้นทางนี้มุ่งสู่พื้นที่เป้าหมายตามลายทางมันมีข่าวสารจำนวนมากที่ฝ่ายเราสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างน้อยที่ตั้งทางทหารที่ผมเชื่อมันต้องอยู่ตามพื้นที่ที่มีถนนมีรถวิ่งถึงไม่อย่างนั้นมันก็อยู่ไม่ได้ถ้าการส่งกำลังบำรุงไม่ดีจริงไหมนี่คือเหตุผลที่ว่าเราจำเป็นต้องเกาะเส้นทางสายนี้เข้าไปข้อที่สองของการเกาะถนนก็คือการเดินทางที่เร็วขึ้นข้อที่สามมันเป็นการง่ายที่บก.จะติดตามความเคลื่อนไหวของเราเพราะลักษณะเส้นทางพวกนี้มักปรากฏในแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศจริงไหมข้อที่สี่ข้อที่ห้า หกและเจ็ดไปหาเอาในภูมิประเทศ จ่าดาวเหนือพูดค้างไว้แค่นั้นก่อนทั้งที่สายตาทั้งหมดยังจดจ้องไม่กระพริบเมื่อยอมรับในเหตุผลอย่างแรกนี้แต่ก็ยังเหลืออีกเรื่องที่สำคัญที่หลายคนต้องเฝ้ามองก็คือภารกิจที่เพิ่มเติมมานั้นอยากรู้นักว่าหัวหน้าชุดมีเหตุผลอย่างไรทุกคนจึงเงียบรอฟังคำตอบต่อไปจ่าดาวเหนือแกล้งหยุดคำพูดหันมาสนใจกับบุหรี่มวนใหม่แล้วตามด้วยหมากฝรั่งความรู้สึกบอกว่าพันตรีโรเจอร์กำลังอ้าปากค้างด้วยความตะลึงที่รู้เรื่องภายในใจของจ่าดาวเหนือนั่นแหละจึงเริ่มว่าต่อ สำหรับงานที่พวกเราว่าเป็นงานนอกเหนือจากข้อตกลงอ่ะผมเห็นด้วยแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกับทุกคนใครจะไปกล้าเสี่ยงอย่างนั้นนอกจากโอกาสรอดแทบไม่มียังทำให้เสียรับอีกโดยไม่จำเป็นเราไม่จำเป็นจะต้องเปิดเผยถึงการมาของพวกเราให้เจ้าของแผ่นดินเขารู้ผมไม่ลืมหลักยุทธวิธีของชุดลาดตระเวนชุดเดียวที่รอดกลับมาได้นั่นหรอกว่าเป็นหลักยุทธวิธีธรรมดาธรรมดาพื้นๆที่สุดที่ใครๆมักมองข้ามงานนี้ Colonel บอกว่าถ้าเป็นไปได้ขอย้ำว่าถ้าเป็นไปได้ใช่ไหมถ้าเป็นไปได้ให้ทำลายขบวนยานยนต์ขบวนนี้ซะเราก็คอยดูต่อไปสิว่าถ้าขบวนยานยนต์ขบวนนี้มันมาเพียงคันเดียวมีพลขับคนเดียวเราก็ทำลายมันได้ใช่ไหมแต่ถ้ามันมาสามสิบคันคุ้มกันอีกหนึ่งร้อยห้าสิบก็ให้ Colonel มาจัดการเอาเองก็แล้วกัน คราวนี้ทุกคนต้องหลบสายตาลงพื้นเมื่อประจักษ์ความจริงว่าเรื่องเรื่องนี้ควรจะเล่นด้วยวิธีใดหันไปมองไอ้เล็กเมื่ออาการมันดูจะหนักกว่าคนอื่นเป็นไงเล็กหามดแดกหรือไงคนถูกสัพยอกเงยหน้าขึ้นจากการจ้องมองดินตรงหน้าด้วยการยิ้มแหะแล้วก็เหมือนเด็กถูกจับผิดเลยกลายเป็นต้องขบขันกันไปทั้งวงพันตรีอเมริกันทั้งสองไม่เข้าใจทีแรกไม่ขำแล้วก็ต้องขำเมื่อเห็นท่าทางของคนอื่นที่หัวเราะเอาเป็นเอาตายโดยเฉพาะไอ้เล็กต้นเหตุของตลกลุกขึ้นเอามือปัดก้นทำท่าจะเดินจากไปแต่เมื่อนึกขึ้นได้ก็แกล้งเหยียบมือไอ้พลจนร้องลั่นส่วนไอ้เล็กกลับแกล้งทำเฉยไม่รู้ไม่ชี้ไม่ได้ยินเสียงคนร้องไม่สนใจแม้ว่าจะถูกไอ้พลก้นด่าทั้งตระกูลที่มีในสำมะโนครัวทะเบียนบ้าน ไม่มีใครว่าอะไรใครในกลุ่มนักรบที่เรียกตัวเองว่านักล่ารับจ้างเหล่านี้ยามเคร่งเครียดพวกเขามักสรรหาเรื่องมาหัวเราะกันได้ทุกครั้งไปด้วยอารมณ์แจ่มใสทำให้ลืมความยากลำบากแม้เป็นเพียงชั่วครู่พวกเขาก็พอใจจะรับเพราะนี่เป็นความสุขเพียงอย่างเดียวของคนที่มีอาชีพนี้ไม่เหมือนอาชีพอื่นที่มีความสุขให้เลือกมากมายจนกลายเป็นความวุ่นวายเมื่อตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกเอาอย่างไหนก่อนดี พันตรีโรเจอร์ยอมรับกับตัวเองว่าตัวเขาเองนั้นมองเกมไม่กระจ่างเอาจริงๆนี่ถ้าหากเป็นเขาที่ต้องตัดสินใจเองแล้วเชื่อว่างานนี้คงเดินหน้าลุยตามคำสั่งแน่และผลที่จะได้รับเมื่อบั้นปลายของภารกิจก็คือการหายสาบสูญไร้ร่องรอยเช่นเดียวกับชุดลาดตระเวนที่ผ่านๆมาแล้วนั่นเอง เกือบครึ่งชั่วโมงที่ขบวนเดินหยุดลงเมื่อมองเห็นว่าสมควรแก่เวลาเพิ่งจะเลยบ่ายโมงมาเพียงเล็กน้อยหัวหน้าชุดสั่งการเคลื่อนที่ต่อด้วยรูปขบวนเดินอย่างเดิมในเส้นทางช่วงนี้พันตรีโรเจอร์ที่จับคู่เคียงมากับจ่าดาวเหนือยังมีเรื่องสงสัยอีก นอสตาผมเห็นคุณส่องกล้องดูคุณเจออะไรเหรอเปล่า คนถูกถามตอบสั้นๆแทนที่จะเข้าใจคนถามกลับงงหนักขึ้นจนต้องซักต่อ เปล่าได้ไงก็ในเมื่อผมเห็นคุณจ้องมองอยู่ตั้งนาน จ่าดาวเหนือหัวเราะในลำคอหันมาเห็นแววตาที่มีแต่ความอยากรู้อยากเห็นของพันตรีโรเจอร์ก็เลยต้องพูดออกไป ก็ผมสงสัยนะผมไม่แน่ใจแต่ยังไม่อยากเล่าอะไรให้ฟังคุณยิ่งพูดอย่างนี้แหละยิ่งทำให้ผมยิ่งสนใจอยากจะรู้คุณสงสัยอะไรล่ะ ผมเห็นวัตถุสะท้อนแสงเหมือนกระจกบริเวณนั้นครั้งแรกก็ไม่สนใจอะไรหรอกนะแต่มันสะท้อนมาอีกในมุมเดียวกันสองสามครั้งในเวลาที่ห่างกันนิดเดียวก็เลยส่องกล้องดู แล้วคุณเห็นอะไรไม่เห็นนอกจากควันไฟกลุ่มเล็กๆลอยขึ้นมาพันตรีโรเจอร์หันไปมองด้านนั้นอีกครั้งเพื่อให้แน่ใจแต่แกก็ไม่เห็นอะไรหรอกเพราะเป็นการมองจากที่ที่อยู่ในระดับความสูงเดียวกันใจนั้นเชื่อว่าจ่าดาวเหนือไม่ได้พูดเล่นแน่จึงอยากรู้ว่ามันจะเป็นอะไร แล้วคุณคาดว่าเป็นอะไรเรื่องอย่างนี้เดาลำบากมากเมเจอร์ชาวบ้านได้ไหมไม่น่าใช่ชาวบ้านก็คือชาวเขาที่ตรงนั้นไม่ใช่ลักษณะของที่อยู่อาศัยพวกชาวเขาเพราะมันทึบเกินไปป่ายังไม่ได้ปรับปรุงเลยถ้าเป็นหมู่บ้านชาวเขามันต้องเตียนโล่งจนมองเห็นหลังคาบ้านนะหรือจะเป็นชาวเขาจากที่อื่นแล้วเข้าไปหาของป่าที่นั่นอ่าถ้าแบบนี้น่าเป็นไปได้แต่รัศมี สิบถึงยี่สิบ กิโลจากจุดนั้นไม่มีหมู่บ้านพวกเขาเลยแล้วก็คิดว่าไม่จำเป็นที่พวกเขาจะไปให้ไกลจากหมู่บ้านขนาดนั้นนะ พันตรีโรเจอร์ต้องเงียบลงไปเมื่อขบคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรประสบการณ์ที่เคยร่วมงานกันมากับจ่าดาวเหนือนั้นเขาเองออกจะศรัทธาและเชื่อมั่นในคาดการณ์ของจ่าดาวเหนือเสมอเพราะมักไม่เคยพลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียวและจากประสบการณ์ที่เคยเห็นมานี่เองตัวเองคิดที่จะเลียนแบบบ้างแม้จะจับจุดได้ว่าคนอย่างจ่าดาวเหนือนั้นไม่ได้ใช้ความรู้หรือหลักวิชาการชั้นสูงแต่อย่างใดอีกทั้งไม่เคยร่ำเรียนด้วยก็ยังคาดการณ์ความเป็นไปได้ของสนามรบได้อย่างถูกต้องจนสามารถบรรลุภารกิจรวมทั้งความปลอดภัยของเหล่าลูกน้องมันก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับหลักการในการทำงานของจ่าดาวเหนือแต่พันตรีอเมริกันก็ยังไม่สามารถจะทาบรัศมีได้บ่อยครั้งที่เขาเองกลับพลาดในการตัดสินใจจนแทบจะเรียกได้ว่าเขาคือคนโง่ด้วยซ้ำไป จ่าดาวเหนือเห็นอีกฝ่ายหนึ่งเงียบไปก็หันมาดูจึงรู้ว่ากำลังใช้ความคิดอย่างหนักเมื่อดูจากคิ้วที่ขมวดย่นนั้นจึงตัดสินใจปลอบความรู้สึก ไปเรื่อยๆก่อนนะครับเมเจอร์เดี๋ยวพระเจ้าท่านก็ส่งคำตอบมาเป็นของขวัญให้พวกเราเองแหละครับ บ่อยครั้งนะที่คุณอ้างพระเจ้าผมรู้แล้วคุณนะรู้แต่คุณไม่ยอมบอกผมถ้าผมรู้แล้วผมไม่บอกเมเจอร์ก็แสดงว่าผมต้องการเมเจอร์ตายคนเดียวสิครับพันตรีโรเจอร์ต้องส่ายหัวยังยอมจำนนต่อคำพูดแบบอมพนำนั้นความรู้สึกส่วนลึกภายในบอกกับเขาว่าเรื่องนี้จ่าดาวเหนือคาดการไว้ในใจหมดแล้วการที่เขาไม่พูดเพราะนั่นเป็นนิสัยเฉพาะตัวของเขาเองที่มักไม่ชอบพูดเรื่องที่ไม่สามารถยืนยันได้และเมื่อถึงเวลาแล้วเขาเองจะเป็นคนวางแผนสั่งการเข้าเผด็จศึกทุกครั้งไป พันตรีโรเจอร์ไม่ได้คิดจะเป็นคนเด่นในเกมนี้แต่อย่างใดการซักไซ้ไล่เลียงเพื่อรู้ของเขาเพื่อเพียงฝึกหัดอ่านเกมบ้างเท่านั้นทั้งนี้และทั้งนั้นมันเป็นหน้าที่และตำแหน่งของนายทหารยุทธการโดยตรงอยู่แล้วที่จะต้องมีขีดความสามารถในงานประเภทนี้ ชั่วโมงแรกของการเดินทางช่วงนี้ได้ระยะทางสามกิโลเมตรเมื่อเส้นทางออกจะสะดวกด้วยความราบเรียบร่มเย็นจากแมกไม้ความสบายอย่างนี้นักล่ารับจ้างตระหนักดีว่าทุกตารางนิ้วฟุตทุกย่างก้าวหรือแม้แต่ต้นไม้ทุกต้นทุกซุ้มทุกพุ่มทุกแนวไม้ล้วนมีความตายแฝงอยู่ทั้งสิ้นจ่ายุทธพงศ์กับไอเล็กต้องทำหน้าที่หนักขึ้นเมื่อยืดระยะนำออกไปกว่าสองร้อยเมตรเช่นเดียวกับชุดซ้ายและขวาที่ต้องทางออกมองเห็นไอชาติไอ้นบที่สลับกับไอ้นิดในชุดระวังหลังห่างออกไปเช่นกันบ่อยครั้งที่สองคนนั้นต้องมองย้อนกลับมาทางทิศที่ผ่านมาแล้วหัวหน้าทีมต้องรับผิดชอบภารกิจแม้จะเดินอยู่กลางขบวนที่น่าจะปลอดภัยนั้นในใจแล้วไม่ได้คิดอย่างใครๆอาจจะคิดกันเพราะเขาต้องพิจารณาอยู่โดยรอบตลอดเส้นทางเดินหลายครั้งต้องมองให้ไกลออกไปอีกเพื่อเตรียมสั่งการหลายทางที่ผ่านมานั้นต้องพร้อมจะลุกต่อหรือปักหลักหรือแม้แต่ถอยนั่นคือต้องคิดหาวิธีเอาภูมิประเทศที่มีอยู่มาประยุกต์ใช้ให้ได้ด้วยเวลาที่มีเพียงเสี้ยววินาทีและด้วยเวลาเพียงเท่านี้จะต้องยึดภูมิประเทศให้ได้เปรียบฝ่ายตรงข้ามให้ได้อีกด้วย หยุดหาทางตัดขึ้นเนินสูงทางขวาเลยครับพี่ จ่าดาวเหนือสั่งการทางวิทยุเมื่อเห็นว่ายอดเนินนั้นสูงกว่ายอดอื่นในรัศมีห้ากิโลเมตรเวลาที่เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงก่อนสิ้นแสงน่าจะพอเพียงสำหรับระยะทางในวันนี้ กระทั่งถึงจุดที่ต้องการแผนที่ที่ปรับปรุงมาจากภาพถ่ายทางอากาศซึ่งจัดว่าทันสมัยที่สุดถูกกางออก เราน่าจะมาถึงเส้นเขตแดนแล้วครับเมเจอร์จ่าดาวเหนือพูดแบบไม่ได้เงยหน้ามองคนที่พูดด้วยพันตรีโรเจอร์เงยหน้าสำรวจภูมิประเทศรอบข้างอีกครั้ง จุดที่เราอยู่นี่สูงเท่าไหร่ ห้าศูนย์แปดศูนย์ครับเมเจอร์ยอดซ้ายระยะ สี่ห้า กิโลเมตรนั่นล่ะ สี่ห้าเก้าศูนย์ครับจ่าดาวเหนืออ่านความสูงที่ระบุในแผนที่พันตรีโรเจอร์ล้วงเข็มทิศออกมาแล้วเล็งไปยังยอดทางซ้ายที่ถามเราอ่านมาตราที่หลอดระดับว่ายอดซ้ายนั้นสูงหรือต่ำกว่ายอดที่เขายืนอยู่นี้ โอเคยอดนั้นต่ำกว่ายอดนี้นิดหน่อยเพราะฉะนั้นพิกัดยอดนี้คงไม่ผิดโอเค good North Star North Vietnam and North Star Little Bird of Vietnam พันตรีโรเจอร์ร้องออกมาด้วยความเบิกบานใจแล้วตามด้วยเพลงภาษาอังกฤษที่มีเนื้อร้องเกี่ยวกับประเทศนี้ออกจะฮิตในหมู่ จี ไอ ในเวียดนามหลายคนในที่นั้นไม่ได้สนใจหรือเป็นไปกับแกด้วยเพราะต้องสารวนกับสิ่งที่ต้องปฏิบัติก่อนเป็นสิ่งแรกคือการวางกำลังป้องกันรอบฐานลอยเช่นเดียวกับที่คนอีกหกคนยังวางตัวอยู่ด้านนอกที่ห่างไปเกือบสองร้อยเมตรเพื่อสังเกตการโน่นแหละหลังมืดแล้วจึงจะได้เข้ามาสมทบกับพรรคพวกตามจุดวางตัวที่ตนเตรียมล่วงหน้าไว้ กระทั่งค่ำๆเมื่อเครื่องบินรับข่าวสารตามเวลานัดทุกหกชั่วโมงการเช็คพิกัดที่อยู่ของตัวเองโดยเรดาร์บนเครื่องกับแผนที่การบินโดยนักบินเป็นคนตรวจให้เรียบร้อยแล้วนั่นแหละจึงรู้หมายเลขพิกัดที่ถูกต้องแน่นอนและเมื่อไม่มีข่าวเพิ่มเติมพิเศษอะไรการติดต่อจึงระงับไป